แต่คนประเภทนี้ถ้าถอดแว่นออกก็มีแต่จะกลายเป็นพวกตาตี่แบบ
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
พอดีทำคอนแทคเลนส์หายในพิธีปฐมนิเทศอ่ะ
ฮิคารุคารุ
ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เคียวยะติดต่อสมศักดิ์ชลาชน รุ่นพี่โบริไปหาอาจารย์ห้องพยาบาล จัดการเรื่องคอนแทคเลนส์
ทำบ้าจางแล้วเขาอ่ะ
ส่วนรุ่นพี่ฮันนี่
อ่าฮะ
ทานเค้กต่อไปเถอะครับ
นี่น้องตายทุกคนก็บอกว่ากำลังยุ่งอ่ะ กินด้วย
อ้าวเอาชุดนี้ไปใส่
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามนะ
อย่านะรู้แล้วรู้แล้วเอาเปลี่ยนก็ได้พวกนายสองคนออกไปก่อนสิออกไปก่อนอย่าเปลี่ยนเอง
โอ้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  เออ
น้ำน้ำน้ำเอ็มอะไร
เออรุ่นพี่
โอ้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วสินะ